แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นแบบว่า โอกาสสุดท้ายของเราแล้วแบบว่าม.6 ไงก็เลยลองดูยังไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะข้ามกำแพงตัวเองมาวันนั้น ก็รู้สึกดีใจครับผมก็ได้เจอน้องๆที่น่ารักถึงวันนี้นะครับผม
แน่นอนอยู่แล้วพี่ชาย พี่เอิญเหรอครับ
ก็ตอนแรกก็คือเห็นที่ GMMTV เขาประกาศหาพวกแบบ Thailand School Star เป็นชุดนักเรียนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบการร้องเพลง ชอบการเต้น แล้วก็ชอบการแสดง ก็เลยลองมาประกวดดู แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นครอบครัว GMMTV ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
สุดยอดเลย
ฟอร์ดแล้วครับฟอร์ดอารัน
ไปครับฟอร์ดอารัน
คือปกติผมประกวดอยู่แล้ว ผมชอบสายประกวดร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็มีพี่คนนึงพี่พนักงานชื่อพูดเลย ชื่อโก้พี่โก้
โอ้โหพี่โก้
พี่โก้ตอนนี้เขาดูLYKN นะครับ ดูเราเลย เขาก็ทักมาบอกว่าเออสนใจลองมาประกวดดูไหมตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรายการประกวดอะไร แต่ก็เออลองดูก็ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ สุดท้ายก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ
แล้วนะดูข้างหลังนี่คือพี่ออฟอีกแล้วพี่ออฟอย่างกับผู้บริหาร
มองแรงมาก
โอ้โหยืนอยู่ตรงกลางแบบ
หรอพี่ออฟบอกด้วยว่าวินนี่
เออ เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ไม่ผมสั้นไงผมสั้นไง
ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
คุณดูใครเมื่อกี้เป็นนี่โอ้
ไม่โอ้ย โอเคผ่านไป
เอาไป อ่ะเรามาเล่าถึงตอนประกวดกันดีกว่า
ครับ
พวกเราสี่คนก็เป็นผู้ชายหมดใช่ไหมเราคงจะตัดสินอะไรกันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพี่เอิญ ตอนนั้นคิดว่าใครเตะตาที่สุดถ้า แอคตัวเองเป็นแมวมอง คิดว่าเอ้ยคนนี้แม่งมีแววว่ะ ได้แน่ๆ
ไม่มีเตะตา มีแต่หน้าเตะ
ก็รู้สึกตอบยากนะ เพราะว่าน้องๆร้องเพลงเพราะ ร้องสามคนร้องเพลงเพราะส่วนน้องโฟร์ทก็คือรำมวยเก่งอะไรเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกว่าทุกคนมีความสามารถแล้วก็มีความ unique เป็นของตัวเอง
โอ้โห
โอ้ยูนิค
ก็รู้สึกว่าเตะตาทุกคนเลยละกัน
โอ้โห
คำตอบนางงามมาก
เออ
ตอบเปรี้ยวสุด
อ่ะถ้าสี่คนนี้ให้เลือกหนึ่งคน
ต้องเลือกคนหนึ่ง
ถ้าเลือกหนึ่งคน
เลือกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เลือกตัวเองได้ปะ
อ่ะโอเค
ผมไม่อยากตอบแล้ว
เราเล่นเราเล่น
เปลี่ยนคำถามดีกว่า
ถามคำถาม
อ่ะพอพวกคุณเข้ามาอยู่ GMMTV เนี่ยมันเป็นไงดีไหม
มันก็ต้องดีอยู่แล้วสิ
เออมันดีอยู่แล้วใช่ แต่แบบ มันดียังไง เออ มันดียังไง
ๆไง
ขอตอบก่อน
มันดียังไงไงแบบ
ไม่
เฮ้ยงานแรกคืออะไร งานที่ประทับใจที่สุดคืออะไร อย่างพวกเราเนี่ย Impact Gemini Fourth ไปเลยอันนี้คือประทับใจ มีอะไรที่แบบงานประทับใจหลังจากเข้า GMM ไหม
อ่ะงั้นผมพูดแล้วกัน
อ่ะเริ่ม
อ่าครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นที่ที่ให้โอกาสผมแล้วกันในการร้องเพลงเพราะปกติผมร้องเพลงเฉยๆมันก็ไม่ได้มีแบบช่องทางอะไรหรอกเนาะแต่คืองานแรกของผมก็คือร้อง OST ประกอบซีรีส์เลยครับผมแล้วก็ร้องเพลงเรื่อยๆแล้วก็ผมรู้สึกว่าพี่ถาแล้วก็พี่ผู้ใหญ่ทุกคนก็ให้โอกาสพวกเราในการแสดงความสามารถที่เรามีเนาะทางด้านการร้องเพลงแล้วก็การแสดงที่เราแบบกำลังจะเริ่มนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่ support พวกเราด้วยนะครับผม
โอ้โห
โอ้โห